นะคะ ทางหน่วยงานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด รวมพลังจิตอาสา สร้างฝายชะลอน้ำแบบดินถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทอง ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ร้อยตรีณัฐพลบุญทัพ หัวหน้าชุดปฏิบัติงานประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชน นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ของมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ร่วมกับหัวหน้า เจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทอง เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำแบบดิน ขนาดกว้าง สอง เมตร ยาว สาม เมตร และสูง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและเพื่อเป็นการบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งการกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้ง สร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่า อนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการกัดเซาะพื้นที่ลาดชัน และช่วยให้สัตว์ป่าได้มีแหล่งน้ำดื่มกิน
ทั้งนี้ค่ะได้ใช้ดินจากพื้นที่บดอัดอย่างแน่นหนา บางส่วนผสมปูนเพื่อความแข็งแรง พร้อมเรียงกระสอบบรรจุดิน เพื่อให้ฝายเสร็จสมบูรณ์ภายในวันเดียว ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน สี่ หมู่บ้าน รวม หนึ่งพันสิบเจ็ด ครัวเรือน จำนวน สามพันหกร้อยสามสิบแปด คนค่ะ